สวัสดีค่ะ วันนี้บัวจะมาเพาะเมล็ดบอนสีนะคะ
กำลังจะเพาะเม็ดบอน
ก่อนอื่นเราก็เอา
เพาะบอนสี
ดินใส่กระถาง บัวใช้กระถางสิบนิ้วนะคะ
แม่นค่ะมันสุกแล้ว
ใส่ดินลงไปแล้วก็ ร่อนดินให้ละเอียดปิดหน้ากระถาง เพื่อจะโรยเมล็ดบอนสีนะคะ
สุกพร้อมกันทั้งสองข้าง
ต้องต้องร่อนค่ะเพื่อให้ดินมีความละเอียด
แต่ว่าหนูเพาะอันเดียว
รากก็จะงอกง่ายขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ ตามด้วยโรยเมล็ดบอนสี โรยที่ที่เห็นอยู่ไม่ใช่เมล็ดทั้งหมดนะคะ จะมีกากดอกด้วยค่ะ ก็เลยดูเยอะหน่อย เนี่ยค่ะ บัวโรยให้รอบกระถางเลยนะคะ ทีนี้เราก็มาร่อนดิน ปิดหน้ากระถางอีกทีหนึ่ง ต้องร่อนดินนะคะ เพื่อให้มีความละเอียด บอนสีก็จะได้งอกง่ายขึ้น ร่อนให้ปิดเมล็ดบอนนะคะ แล้วเราก็จะไม่ไม่ได้รดน้ำอีกนะคะ เพราะว่าเรารดเปียกแล้ว ดินก็มีความชื้นอยู่ ดินบัวก็จะใส่ทรายด้วยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้มีตะไคร่น้ำค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไม่ต้องรดน้ำอีกนะคะ เพราะเรารดไปแล้ว ห่อด้วยถุง อันนี้บัวใช้กระถางสิบนิ้ว ใช้ถุงขนาดสิบหกนิ้วนะคะ ห่อแล้วก็มัดปากถุงด้วยหนังยางนะคะ เป็นการควบแน่นค่ะ เสร็จแล้ว แล้วเราก็ไปวางในที่แดดรำไรค่ะ ง่ายมากเลยนะคะ ควบแน่นไม่ต้องรดน้ำค่ะ ป้องกันความชื้นระเหยออก ไอน้ำก็จะอยู่ในถุงนะคะ มีความชื้นเนี่ยค่ะ ประมาณหนึ่งเดือน บัวก็จะได้บอนสีที่งอกแบบนี้ค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะ